นี่ไปทำอาหารนี่ทำอาหาร ได้แล้ว สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมเอง ไอ เอ็ม ที เค หนึ่งหนึ่งครับวันนี้ผมได้มา เปิดร้านอาหาร ที่บอกเลยอยู่ที่ที่คนมองเห็นได้ง่ายมากใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ใช่ เห็นได้ง่ายมาก มาก ป่าเพียบเลยดูมัน เขาบอกว่าเขาให้กดโอ้เว้ยได้ไงมาเอ้ยเงินเยอะสี่ร้อยอุ้ยแมวไม่ต้องทำอะไรละได้แล้วรวยละ รวยละรวยรวย ทำไงต่อ เขาบอกว่าหั่นแครอทหั่นเป็นชิ้นพอดีครับ อ่ะตัวนี้ ไม่มีตัวบ้าเลย คืออะไร อืม มันคืออะไร เอ้ยแม่ทำหาแล้วเย้ เอ่อ หั่นแครอทหั่นแครอทโอ้โหอือหือหั่นได้ขาทอมากเลย หั่นหั่นมากเลยมั้งหั่นทีนี่แบบ แค่แบบจึ้งแบบนั้นเลย เพลงเพราะๆฟังในที่หลงพักผ่อนการทำอาหาร งานทำงาน ไม่ใช่ อ่ะพักผ่อนมา มาพักผ่อนพักผ่อนมาก หีบสมบัติ ใส่ ต้องใส่ให้ไอตัวนี้ดิไอตัวนี้มันเป็นไอนี่ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเย้ เอ้ยมันเอาแครอทไปตรงนั้น อ่ะว่าแต่ มันจะให้ซ่าแล้วนะหั่นกระหล่ำปีกระหล่ำปีกระหล่ำปีฟาดน่ะ อืม บูมอุกกาบาตไหมอ่ะ แมวบ้าที่ไหนตาฟะเอ้ยมันก็มีอ่ะ เก็บเลย ได้เพนด้า เพนด้า เพนด้า เพนด้ามากเลยมั้งดู ชุบซุปจืด ซุปกะหล่ำปี อัพซุปจืด อัพซุปชุบซุปกะหล่ำปี ว่าแต่ ต้องเอฟให้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกคนเดี๋ยวมานะ ไม่สงสัยว่าไปไหนมา ดูโฆษณาสุดเอพิก หัวซุปเพียบเลยซุปเพียบซุปเพียบเงินไหลมาเทมา สร้างได้แล้วขอให้โชคดีจ้าเฟรี่ เออ จาเฟ อะไรอะของขวัญจาก จาเฟรี่ได้แล้วรางวัลแสดงออก ของจากการปรุงอาหาร เอาดิ เอาบ้างหรือมั้งโฆษณา ได้แล้วได้มาเยอะมากสี่ร้อยห้าสิบเอ ทีนี้แหละ เออ อืมอืมถ่ายรูปเว้ยถ่ายรูปเชะ นี่ ก็คิดว่ามันจบก็ปิ้ง อัปเกรดอัปเกรด อันนี้การเล็กกลำปี ตอนคืนแล้วความสุขของท้องฟ้าคือ โอ้โห อืม เยี่ยม เอาอีก มา ซื้อปลาเก็บ ขยายปลาเก็บแมวเพิ่ม ว้าวขยาย อืมไม่ ระหว่างนี้ มันจะ แค่ หีบ อืม เอ้ยอันนี้น่าสนใจเนี่ย เพิ่มราคาซุปแครอท เพิ่ม โอเคเย่ เยอะ เยอะมากเลยมั้งได้อย่างน้อย จดหมาย เออ เท่าไหร่นะ หนึ่งพัน ว้าวทำนั้นผลไม้เย่เอามาดิไปเอามามา เอาไว้ตรงไหนดีนะทำผลไม้เอาข้างๆนี้ดีกว่า ต้องการแมว เออ แมว บุดแมว นี่ลืมเปิดไหมเนี่ย ถ้าลืมเปิดไหมนี่สวยเนี่ย โอเค เอาเอาไงลืม มันมาแล้วทำทำดีทำนี่ไอ เลงงานดูช้าช้ากว่าละ ไอแมวบ้า อัพแครอทเยอะมากว่าแต่ ทำอะไร แกทำอะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โหได้อย่างเยอะเลยสี่พัน ก่อนอื่นผมขอขอเวลา ไป ไม่ใช่ขอเวลาอีกไหมนะขอเวลาทำการไปฟาร์มแป๊บนะ ปั๊บ ไม่ต้องตัดหรอกนั่งดูไปเนี่ย นอนนี้ก็ทำการปล่อยก็จะหลวง ตอนเนี้ยเพลงเต็มหูไปหมดเนี่ย อุปกรณ์ แล้วก็แล้วก็แอปปิ้งบอมเบย์ ตุ๊กตาของเล่นพม่า ชื่ออะไรเป็นประเทศพม่าเม้ง สีเหลืองเย็นโล สยามสยามพารากอนมั้ง แมวแต่ละตัวทำไมชื่อแปลก อืม เฮ้ย เดี๋ยวแล้วชื่ออะไร American Shorthair หรือหรือว่า หรือว่า อเมริกาโน่ ได้แล้ว พุ่ง ดีดแมวขึ้นฟ้าวิ่งไป ดีดมันเข้าป่าเนี่ย ต้องเก็บให้ถึงสองล้านบาทโอ้ my god หนึ่งไฟเท่ากับหนึ่ง เอ ก็คือสองล้าน ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ เออใช่ใช่สองล้านสองพันเออะ เอ๊ะมันขายให้อัตโนมัติก็ได้นี่หว่า ดู ทำทำทำ ช้าจัง อืม บ้าอะไรนึกว่าฟรีโอ้โห หนึ่งหนึ่งไม่วันนี้หนึ่งเออโฆษณาใหม่ ปิด ถ่ายรูปถ่ายรูปแน่ ถ่ายรูป โอ้โห ไอ้นี่ กูที่ของข้างของเราเพิ่มเติมแล้วจะเรา เติมได้แล้วจะเรา ใหม่ กล้าว่านะถ้ากดไปโฆษณาแน่นอน อืมเอ้ยอันสุดท้ายยังได้ ราคาขายจากซุปเอือถาวรที่เออ ร้านยังสวยเพิ่มแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่มันเพิ่มอ่ะ ไม่เพิ่ม เออเพียบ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  มาจากไหนเยอะแยะ อ่ะอ่ะกระปุกแมวอะ เฟรลี่ เฟรลี่เทลดิหยุดออกไปไอ เออ ทำ เตรียมกดไว้เลยจ้า เฮ้ยนี่มันขูดนานจัง ตัวไปซุปอะไร เอ้ย ทำอะไร จีทำอะไร อู้งะ อย่างน้อยก็ได้ เออเอ้ามันทำมันทำมาเร็วนั่น แม่มามองหน้าไอ้แมวมองหน้าหาเรื่อง เพิ่มราคามันเย่ เป็นสี่พันสี่ร้อยแล้ว เกมนี้เล่นนานรอนานเลย แป๊บนึงนะ ผมว่าเดี๋ยวผมค่อยมาอ่านครับ ภาคสองดีกว่า มัน มันอันนี้มันต้องเล่นนานแหละเดี๋ยวผมเข้าไปฟาร์มทีหลังแล้วกัน แต่วันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เพลงครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย เล่นสปริง ไปทำงานเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้ เออไปเดี๋ยวนี้ เออชิวไปไกล ดี เฮ้จะคิดเป็นแมวตาฟ้า แมวหาย อ๋อแมวตาฟ้า บาย